ขอเสียงอีกที สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เฮ้เธอทำไมตัว ท่อนนี้ผมไม่ร้อง โอ้แม่งามขาดำเป็นดินสอขนาด2 ปีหน้าอกหน้าใจก็ดูเหมือนจะไม่มี จอแบนอย่างนี้หมอกลางนี้คงไม่รักเธอต้นแขนก็จัดว่าใหญ่ผู้หญิงอะไรขาโต ใครทำให้เธอโมโหต้องคอหักตายไม่รู้น้ำหนักเท่าไรกล้าชั่งให้ดูไหมนี่ จะเอาเธอมาแยกมองแต่ละที่ไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย พอดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ ขอเสียงด้านบนหน่อยฮะ สุดยอดครับเป็นการมองบนที่เมื่อยคอมากเลย ที่ฉันปากเสียเสมอมา รู้ไว้เถิดนะเพียงเรียกร้องให้เธอสนใจก็ไม่รู้จะเริ่มที่ด้วยคำพูดใด ที่ล้อเลียนไปจริงๆแล้วมันคลั่งไคล้เธอน่ารักตอนเธอพูดจาลึกซึ้งเธอเป็นเรื่องใจ เธอมองอะไรอะไรด้วยความอ่อนโยนไม่สมบูรณ์แต่สมดุลเห็นภาพรวมเธอแล้วโดน รู้ไหมใจฉันดวงนี้มันสับสนหลงไหลเธอจนหมดใจแล้วเอออันนี้ร้องพร้อมกันนะ เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ มีเสน่ห์ไหมครับ ทุกคนก็มีเสน่ห์เหมือนกันนะครับ ดีมาก มาทำไมมาทำไม ดำดำ ทำไมดำดำตรงนี้ร้องดังมาก ท่อนดังๆไม่ค่อยกล้าร้องเขินเหมือนว่าตัวเอง แต่ไม่เป็นไรวันนี้ไฟเยอะมาก มันทำไมมันทำไม แล้วทำไมแล้วทำไมพอดูรวมๆแล้ว มีเสน่ห์ มากมายจะน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ ตัวเล็ก สวัสดีค่ะ ขึ้นมายืนกับพี่บนนี้ไหม น้องเขิน สวัสดีครับ ยิ่งดู ยิ่งดู ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์